นี่คือยานพาหนะขนาดใหญ่ที่ได้รับการยกย่อง ให้เป็นรถบรรทุกเหมืองที่ใหญ่ที่สุด และทรงพลังที่สุดในโลก ผลิตโดยบริษัท Belaz จากประเทศเบลารุส และชื่อของเจ้ายักษ์ใหญ่นี่คือ Belaz 75710 รถบรรทุกเหมืองนี้ถูกออกแบบให้มีขนาดใหญ่มหึมาเพื่อตอบสนองความต้องการในอุตสาหกรรมเหมืองแร่ ที่ต้องการบรรทุกให้ได้จำนวนมหาศาลทำให้รถเที่ยวในการขนส่ง และประหยัดเวลาในการทำงาน ความสามารถบรรทุกน้ำหนักได้สูงสุดถึง 450 ตันต่อครั้ง ด้วยเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ 2 เครื่องแต่ละเครื่องให้กำลัง 2,300 แรงม้า รวมเป็น 4,600 แรงม้า ด้วยพลังที่มหาศาลและล้อขนาดใหญ่ทำให้ 75710 สามารถทำงานได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากและท้าทาย รถคันนี้ได้รับการบันทึกสถิติโลก Guinness World Record ในฐานะรถบรรทุกเหมืองที่ใหญ่ที่สุด และมีกำลังการบรรทุกสูงที่สุดในโลก ซึ่งแสดงถึงความก้าวหน้าทางวิศวกรรม และเทคโนโลยี ความสามารถในการบรรทุกที่สูง และประสิทธิภาพในการทำงานทำให้มันเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ และลดต้นทุนในการทำเหมือง